สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับหลายคนถามเข้ามาว่าห้องเทรดโค้ชเจเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะก็จริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับนะให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ดูนะครับนี่ก็จะเป็นฉากหลังนะครับกระดานโน้ตต่างๆนะครับนะ นะครับเราก็จะมีนี่เลยนะครับนะจอ นะครับมีหนึ่ง สองนะครับสามนะครับนะสามจอตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ดูอะไรบ้างนะครับนะเรื่องของการดูกราฟเนี่ยผมจะใช้นะครับนะจอกลางนะครับก็คือจอนี้นะครับในการดูกราฟทองคำนะส่วนจอนี้เนี่ยนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับนะซ้ายมือผมจอนี้เนี่ยผมจะใช้ในการดูกรอบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ นะครับส่วนจอใหญ่นะครับจอใหญ่เนี่ยจะใช้ดู time frame ใหญ่ๆนะครับนะแล้วก็จะมีจอนี้จอนี้จะใช้ดูนะครับ flow ของเงินนะครับนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่า Bitcoin เนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์ก็เริ่มปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของพันธบัตรเป็นยังไงนะครับผมก็จะดูนะครับอย่างนี้นะครับนะนะครับซึ่ง ถามว่าจำเป็นไหมในการเทรดจริงๆก็ถ้าเรามองในมุมแบบเราต้องการโฟกัสตลอดเวลานะครับนะเทรดทองตลอดเวลานะครับนะก็อาจจะต้องโฟกัสนะครับหลายๆตัวนิดนึงเพราะว่าเอ่อเราต้องมาดูว่ากราฟเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนทิศทางหรือยังอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับทองนะครับนะปรับตัวขึ้นนะครับแล้วดอลลาร์กับ คริปโตเนี่ยยกตัวเหมือนกันเราก็ต้องไปดูว่าพันธบัตรเป็นยังไงนะครับนะซึ่งอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยทองอยู่ในกรอบอะไร เอช โฟร์ นะครับอยู่ในช่วงของการ pullback นะครับแล้วก็ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเริ่มมี price action ที่สะท้อนแรงขายออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลให้เราเนี่ยปรับแผนได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่สอบถามกันเข้ามาว่าเอ้ยโค้ชเจเทรดยังไงนะครับนี่นะครับนะสามจอนะครับนะสามจอไม่ได้เยอะถ้าบางคนอาจจะแบบหกจอเก้าจอก็มีแล้วหลักๆผมหลายจอไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะก็เลยใช้แค่สามจอในตอนนี้เพราะว่าสามจอก็ดูไม่ไหวแล้วหลักๆจะดูแค่จอเดียวด้วยซ้ำนะครับนะก็คือจอใหญ่จอกลาง นะครับแค่นั้นเลยนะครับนะอันนี้ตอบคำถามเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่ถามเข้ามานะครับว่า จำเป็นไหมในการเทรดหลายจอนะครับ